สวัสดีครับประชาชน วันนี้ เด็กปิดเทอมแล้ว เห็นอยู่ว่างๆ เขาก็เล่นไป ประดิษฐ์ของไป เออ ดูแล้วแบบไม่เสียเวลาเปล่ากับการเล่นเกม ลองมาตามดูว่าเขาผลิตทำอะไรกันดีกว่า เป็นสิ่งประดิษฐ์ค่อนข้างจะสำเร็จรูปแค่เพียงมาต่อเติมนิดๆหน่อยๆ ไปดูกันเลยครับ ชวว ปรุด
หนูอยู่ในกล่องนะคะ
อยู่ในกล่องไหนคะ นะครับ เริ่มจากเห็นหัวของเด็กนะ นี่งานประดิษฐ์ของเขานะครับชแรง ประดิษฐ์อะไรคะคุณกีฟ
อืม
อ๋อ ข้อมือเหรอ
จ้ะ
ซึ่งจริงๆอาจจะเป็นอะไรนะ เป็นสร้อยคอก็ได้ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าอย่าเลย
เพราะอะไรถึงอย่าเลย
มันเยอะเกิน ทำอันนี้ดีกว่า
เริ่มจากเอาลูกๆมาร้อยๆต่อๆรวมๆกันไปเรื่อยๆ อยากทำอะไรก็ทำไป เป็นรูปเป็นร่าง สุดท้ายก็คือสร้อยข้อมือ หรือไม่ก็ สร้อยคอ ไปรอดูตอนสุดท้ายกันเลยดีกว่า
นี่ไงตอนสุดท้ายแล้ว
เต้าแนว
อืม ขับวนเลย แล้วพอรีบถึงบ้านใช่ไหม พอถึงบ้านน่ะ ก็รีบทำอะไรเสร็จเลยแล้วก็รีบเลย รีบล็อกประตูบ้านเดี๋ยวมันจะเข้าบ้านเอา ให้แกเปิดตู้เซฟยัง
จะไปถูกมีคนปล้นไปแล้ว
ฮะ มากัน
ไปยังไงเนี่ย
เออขับรถดีๆดิ คือรถสีอะไรอ่ะ
พี่พี่แกคือมันเร็วได้ไงอ่ะแบบเร็วๆทำได้
เฮ้ย
พี่มันตามมา
พี่เจให้ให้มันเข้าบ้านแล้วก็แบนมัน ให้มันเข้าบ้านแล้วก็แบนมันไง
แต่ว่ามัน
พอมันเข้าบ้านเราเสร็จปุ๊บแบนเลย
แทนยากอีกเลย เอาได้ ยิ้มไม่ต้องมาคุยกับมัน
ฉันอุ้มมัน
เอ้ย
แล้วก็แบนมันไง
มาเถอะ
พี่เกเตรียมตัวแบนมันนะ
อืม อุ้ยกิ๊บ เป็นคนเดียวนะที่สามารถขับรถได้ทุกคัน หนูนั่งเล่นในห้องนอนได้ไหม
ฮาโมนี่มานั่งในห้องนอนพี่ไหมนั่งเล่นในห้องนอนพี่ มามามานี่มานี่
นี่สรุปจะเสกของให้คนอื่นหรือยังฮะ
ฮะ
บอกให้เสกโต๊ะให้อ่ะ
เสร็จแล้วไงเสร็จแล้ว
ยัง ไหน โอเคเขาเขียวอีกแล้ว วันนี้เอาคุกกี้ที่เล่นจริงเหรอ ไป
ขอบคุณ สอง
ไอที่ทำงานด้วยกันไหม
แปด ได้
อยาก แต่ว่าเขาให้เด็กแบบเด็กเตี้ยๆค่ะเขาไม่ อีเธอตัวเตี้ยลงด้วยนะวันนี้ด้วย
ทำไมอ่ะ
มีอะไรก็โทรมาหาฉันนะ ไปละ
อืม
จะเล่นจะเล่นสนุกไหม
จะทำอันที่ห้าแล้ว
ปริมาณ
ลองทำดูด้วย
มา มา มานี่จากไทยทั้งเลยมาตัวมาคู่ ทีมงาน
เม็ดเล็กจะต้องทำยี่สิบอัน
ไทยเขา มาเข้าเลยมาเข้า อ้อมา หากินอ้อมามันเขา ที่ มันข้าง มันข้างบุก ที่ฉันอ้อมาหากินเชิญมาก เชิญป้าแม่ที่ไม่อยู่ข้าง ติดเขาเป็น เป็นสิ่งอันดี
จานหนูมาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
พี่เล่นแบบไรเดีย
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าหนูจะเล่นแบบไหนไม่ดู ใจมา มาจะได้ จอยมา นี่เรามาเล่นด้วยกันไหม
อ๋อแมปแมวเหรอ
ทุกคนรอก่อนได้ไหม
เอาไม่ต้องจอยตามพี่มาเพราะพี่ไม่เห็นของอาร์โมนี่ จอยพี่มาใหม่ อาร์โมนี่
กำลังจอย
เสร็จแล้วอันสุดท้าย
เอาไป
เสร็จแล้ว
หนูหาตัวสีชมพูก่อนนะ ที่เหมือนที่ ปะ
ทำให้หน่อย ทำให้หน่อย
พี่ดูหนูนะ พี่ตาดูหนูนะคะ
เอา
ไก่มาระยะร้อยเมตรแล้วมาแบบ หกสิบเมตรห้าร้อยเมตรแล้วมันไก่ มาไป มา เลยไปเจอผู้หญิงเป็นคนหอมโอ้ ผู้หญิง
ครบยี่สิบพอดี
ผ้ากันเดินเลย ผู้หญิงชนกันเดินเลยแต่เอาไปผู้หญิงมีจักไรเฮ็ดมันกระตุกกระตุกมาหอมผู้หญิง
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวหาย ตามผ้านี้อ้อมโดนคือว่าแล้วกับผ้าน้อยคน เฮาน้อยเดียวนึงดอนนี้นะ สุเฮา
เอามาเล่นจอยพี่มา
โหนี่นะ ผ่านมาสองสามโดน เห็นมันข้ามข้างทำทำทำแบบเขาเดี๋ยวเฮาเฮาให้โดนเฮาไปน้อยเดียว เฮาไปก็มาแล้วก็ เฮาไปตั้งหลัก มือไม่เป็นผู้คนข้างเฮาโดนไปข้าวเดียวนี้คนทั้งใหญ่อ้อมกัน
อยู่นี่ พี่ลงมาแล้ว
หลังจากมาไหลแล้วก็มีในข้างที่เดียวเลน นำมาที พระเจ้ามาน้ำลัง มาพอดีลัด
ถ้าหนูเป็นปลาฉลาม
มันลัดเลยห้ามทางอีเส้นหนึ่ง
ถ้าหนู ถ้าถ้าหนูเป็นฉลาม
ห้ามทางเส้นหนึ่งทะลุลงมาที่ลงเติม
ถ้าหนูอยาก
ลงแก้วเตอร์อีหนู
ถ้าหนูเป็นฉลามมีปลาอยากให้หนูฆ่าไหม
อันนี้นี้ที่ห้าไปโห่นี่ไม่แก้ว
ไม่เอา
นี่อ้อคนนี้แก้วเส้นในห้อง
ต้องทำอีกอันหนึ่งเพราะมันครบยี่สิบพอดี
แล้วก็เริ่มลงมาแก้วเตอร์น่าจะมีเละลงมาหายเขาพาดแก้วมัน
โอเค
ต้องทำอีกนะคะ
ก็หนีขึ้น มันเลยลงมา
หนูก่อนเราไม่ได้เล่น
เพราะมันเหลือค่ะ
เดี๋ยวนี้นะก้อนเขาเดี๋ยวนี้
ออกออกออก
อย่าไปลาดเบิ้งห้อยมันคือมันห้ามทางเส้น เส้นทางมันอ้อด่านบ้านในผ่าน
อ้าวพี่เกดอยู่ไหนอ่ะ
ออกเลย
อ้าว
สำหรับวันนี้นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราปิดเทอมแล้วแล้ว เราเล่นเกมไปด้วยนะคะแล้วเราก็ ทำสิ่งประดิษฐ์ ข้อมือนะคะ
น่าจะเป็นสร้อยข้อมือเออได้ตั้งหลายเส้นนะ
ใช่ค่ะ ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้มาหกเส้นนะคะลายนี้จะเป็นวงกลมอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่า
อีกอันนึงก็จะเป็นวงกลมแล้วก็เป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาค่ะ
อือหือ
อืมเหมือนกันค่ะ
ใช่หลายลายนะ
อันนี้เราเป็นตุ๊กตาแค่สามอันค่ะ
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นวงกลมค่ะ
แล้วทีนี้เราจะแบ่งให้ใครบ้าง
อย่าให้น้องอโมเน่ค่ะ
และของพี่เกสกี่เส้นเนี่ย
พี่เกดหนึ่งอโมเน่ไม่รู้จะให้กี่อันก็มีหกอัน
อืมก็คนละสอง สองสามหก
พี่เกดสอง
อามูนี่สองหนูสองพอดีเป๊ะ
หนูสาม
มันมีหกอันแล้วแบ่งคนละสองหนูจะได้สามได้ยังไง อ้าว
พี่เกดได้ไปแล้วหนึ่ง
อ๋อก็แสดงว่าได้ทั้งหมดเจ็ดเส้นดิ ตั้งแต่ประดิษฐ์มาใช่ไหมล่ะ อ๋อโอเค ก็มีประโยชน์นะครับดีกว่านั่งเล่นเกมเฉยๆเล่นเกมไปด้วย มีสมาธินะเนี่ยทำไปด้วยเล่นเกมไปด้วยคุยไปด้วยเรื่อยเปื่อยดีกว่าที่ว่าจะนั่งเล่นเกมอย่างเดียวเพียวๆเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ยังไงเอ่ยน้องกิฟต์
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนะ